สองพ่อลูกเพิ่นกำลังสิไปส่งกันไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย สบายดี สบายดี FC เบิดสุผู้สุคนที่ติดตามรับชม มันเกาะแล้ว สบายดีป้าลุงก่อน
สบายดีพี่น้อง
ไปโรงเรียนแล้วป้าลุงเอ้ย เบิ่งสภาพรถ เจอกันตอนเที่ยงว่าซั่น ไปพี่น้อง ไปพ้อกันอยู่โรงเรียนเพิ่นพู้นแหละ มีหมู่ไปหลายบ่มื้อนี้ ตั้งใจเฮียนเด้อป้าลุงว่า โอเค ตั้งใจเฮียน พี่น้องเฮาก็อยู่เถียงถ่า บ่าวดาวไปส่ง
ฮอดโรงเรียนแล้ววะ เออ ฮอดแล้ว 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 โรงเรียนน้องเนย เด็กน้อยก็กำลังมา โหตา เล่นกันนั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย เด็กน้อย โรงเรียนชนบทเฮาก็สิประมาณนี้ล่ะ โซ่ขี่รถถีบเองบ่โซ่ ฮะ โนดเด้ขี่รถถีบเอง ปูได้สะ โอ้ย พี่น้อง เด้ผู้นั่งนำมันเนย เปิ้นเก่งนะผู้นี้ เขียนอันใดเขียนเป็นเสย โอ้ สุดกำพองนี่เก๋าขนาดเนาะ สุดกำพองนี่ยอมรับเลย พองเอ้ย สุดเก๋าแท้กำพอง นี่แหละพี่น้อง 8 โมงแล้วเจ้า ไป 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 ไปแล้ว ไปแล้ว เบิ่ม เบิ่ม คือผีหัว ยังรอนายครูพี่น้อง นายครูบ่ทันมา โอ้ สุดกำพองนี่เก๋าขนาดนักเรียนเนี่ย ไปแล้วเนยก็ขึ้นนำเขาแล้วพู้น บุกไปแล้ว แซวอยู่พี่น้องเอ้ย นายครูมา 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 มีแต่จอมแสบจอมดื้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย เป็นนายครูนี่ปวดหัวตายเลยนะนี่ นายครูยังบ่มาอยู่ คิงคำ รอครูมา ตีกันให้สนั่นพี่น้องเอ้ย คำพองจอมแสบ เจอเขาแสบหัวก็ตีหัวอีก ครูหากะมา
เข้าห้องไหมลูก เข้าห้อง 3 บาท
ฮอดเวลาเข้าห้องแล้ว โอ้ มื้อวานนี่แต้มหมากม่วงบ่ ตอนแลงบ่แต้มหมากม่วง
มาถามอีกแล้ว
มาถามคู่มื้อหั้นเลย โอ้ คำพองขึ้นห้อง ป.2 เลย
บ่แม่น ครูใหญ่เพิ่นไปนั่งอยู่พุ้น
บ่ <laughs> ก็ได้ขึ้นห้อง ป.2
เราจะบอกเขามา
กินข้าวบ่อิ่ม มันจะน้ำก็บ่ได้กิน <laughs> เฮ็ดจั่งใดเอ้ย ห้อง ป.2 นะ แต้มหมากหยังนะ ห้อง ป.2 นะ คุ้มเฮียน ป.1 ได้เฮียนห้อง ป.2 นี่แหละพี่น้อง แต้มรูปหมากไม้
ลุกขึ้น ลุกขึ้น แต่ละคน ได้บ่หมอนมื้อนี้นะ แม่ใหญ่ท่านได้หยิบให้ อีก ມື້ນີ້ວັນຫຍັງ?
ວັນອັງຄານ.
ວັນອັງຄານ ວັນທີເທົ່າໃດ?
ທີ 3.
ທີ 3.
ພີ້ ຮຽນນ້ອຍอยู่ห้อง ป.1 พี้
ຮຽນນ້ອຍ ໄປລູກ ໄປອະນຸບານ ໄປ ໃຊ້ອັນເກີບເຈົ້າເດ້ນະ ເກີບ ເກີບ ນີ້
ອ່ານໄດ້ແລ້ວບໍ່? ພວກຜູ້ຊາຍນະ ອ່ານໄດ້ແລ້ວບໍ່ຕົວນີ້ນະ?
ປ.3 ບໍ່ນີ້? ປ.3.
ວັນຫຍັງມື້ນີ້ນະ? ວັນອັງຄານ. ວັນທີເທົ່າໃດ? ວັນທີ 3.
ຫ້ອງ ປ.3 ອັນນີ້ພີ່น้อง มีจักคนเด้ สอง สี่ หก เจ็ด เจ็ดคน อันนี้ห้องอนุบาลพี่น้องเอ้ย นักเรียนก็น้อยเดียวนึงดอก บ่หลาย แต่ละห้องก็ครูก็ขาดครูหลายพี่น้อง ครูมาสอนก็มีแค่สองคนเอง จำเป็นมันฮอด มีแต่ครูอาสาเท่านั้น เฮียนหยังเด้มื้อนี้เนาะ ภาษาหยัง ภาษาอังกฤษเฮียนมื้อนี้ <laughs> เบิ้ลนี่เด้ เขียนเป็นแล้ว ก ไก่ ข ไข่ ฮะ <laughs> คำพองเอ้ย
ไม้ ตัวงออยู่ข้างล่างตัวสระอา จะเป็นตัวสะกดให้อ่านออกเสียงคำว่าอาง ต่อไป อาก อาก และอาก อาก อาก มีตัว อ สระอา แล้วก็ตัว ก มีตัว ก สะกดลงท้าย จึงอ่านว่าอากได้ ต่อไป อาย อาย
เขียนหยังวะนี่ ให้ครูให้เขียนหยัง
อาย อาม อาก
ปลาลอยในน้ำ
อาม ອາບ ສຸດທ້າຍ ອາມ ອາບ ສອງຄຳເນາະ. ມີຕົວ ງ ສະກົດ ນ ສະກົດ ແລະ ດ ສະກົດ ບ ສະກົດ ລົງທ້າຍ. ອັນນີ້ແມ່ນການອ່ານອອກສຽງທີ່ມີຕົວອອກສຽງ
ເພິ່ນຂຽນເປັນເລີຍ ເພິ່ນກໍຂຽນເອົາ ຂຽນເອົາແຫຼະ ເກັ່ງ.
ອາຍ ອານ ອ່ານ ອາວ
ຂຽນເລີຍ ຂຽນ.
ອາບ ອ່ານໃຫ້ມັນໄດ້. ຂໍ້ຕໍ່ໄປ ຂໍ້ທີ 8 ຂໍ້ທີ 8 ນີ້ເນາະ ຂໍ້ທີ 8 ຂໍ້ທີ 8 ອ່ານ ແລະ ບອກຄຳສັບທີ່ມີສຽງສະຫຼະຄືຂໍ້ທີ 7 ຊ້າງ ຊ້າງ ສະຫຼະຂອງຂໍ້ທີ 7 ແມ່ນສະຫຼະອາງ ສະຫຼະອາງ ຊໍ ຊ້າງ ໄມ້ເອກ ສ້າງ ໄມ້ໂທ ຊ້າງ. ເບິ່ງແດ່ ພີ່ໆ ເບິ່ງພີ້ ຊ້າງ. ຕໍ່ໄປແມ່ນຫຍັງນີ້? ໂຕຫຍັງນີ້? ໂຕຫຍັງ? ຢ່າອົມ ຊໍ ລູກ. ຕົວ ອ ອາບນ້ຳ ອາບນ້ຳແມ່ນສະຫຼະອາບ. ຕໍ່ໄປແມ່ນຫຍັງນີ້? ແມ່ນຫຍັງ? ໂຕຫຍັງ?
ຄຳພອງນະ ຂຽນຍັງເປັນແດ່ວ່າຄຳພອງນະ
ມີບໍ່?
ເປັນແຕ່ດື້ນະ.
ມີເນາະ ນີ້ສະຫຼະອາຍ ແຕ່ວ່າຕົວນີ້ມັນເປັນພະຍັນຊະນະຄວບ ຄ ຕົວ ຄ ຕົວ ເປັນພະຍັນຊະນະຄວບ ແລ້ວເອົາສະຫຼະອາຍມາໃສ່ ອ່ານວ່າຄວາຍ. ເອົາຂຽນເອົາຕົວນີ້ ເອົາຕົວນີ້ກ່ອນນີ້.
ໄດ້ຄູສອນເພິ່ນຂຽນພີ່ນ້ອງ. ມາປີແລກກໍ ແຕ່ວ່າອາຍຸເພິ່ນຫຼາຍເດ້ ຕ້ອງເອົາຂຶ້ນ ປ.1. ມາຮຽນ.
ມືເຈົ້າມັນແຂງໂພດເລີຍ. ເອົາຂຽນເບິ່ງ ຈັບຊໍຈັບນີ້ ຈັບນີ້ ມືເຈົ້າຕ້ອງຄືຊໍໂພດຄື
ນັ້ນແຫຼະ ບັນຍາກາດ. ນາຍຄູໃຫ້ເຮັດຫຍັງທາງນີ້? ຂຽນຫຍັງ? ຂຽນຫຍັງ? ຂຽນຫຍັງທາງນີ້? ອ່ານອັນໃດ? ອ່ານໃຫ້ຟັງດູຫາ.
ອ່ານບໍ່ໄດ້ ກາບາດີ ການບາລີ
ຫົວໜ້າຫ້ອງນີ້ ຫົວໜ້າຫ້ອງນີ້ພາແຕ່ລູກທີມກິນແຫຼະ. ຮະ? ປ.4 ໃຊ່ບໍ່? ປ.3 ຫັ້ນແຫຼະ ຈະ ປ.4 ຫຍັງເນາະ. ຂາດ ຜູ້ໃດຂາດ? ປ.3 ຊິມາເຂົ້າມື້ອື່ນກ່ອນ ຊິມາເຂົ້າ ປ.3 ນຳ.
ຍັງບໍ່ເປັນ ຂຽນບໍ່ເປັນ. ຮະ? ຈອມດື້ ຂຽນບໍ່ເປັນ ດຽວເມືອຮຽນຊະກ່ອນ. ພໍ້ກັນໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂອບຄຸນທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມ. ຄືບໍ່ໃສ່ເສື້ອຂາວມາ? ບໍ່ ຄືບໍ່ໃສ່ເສື້ອຂາວມາ? ຢູ່ໃນຖົງພຸ້ນ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໂຮງຮຽນບ້ານນອກເຮົາກໍ ໄວ້ພໍ້ກັນໃໝ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ໄປແລ້ວ.